สวัสดีค่ะไลฟ์
สวัสดีค่ะ
อันน่ะคือดัง
ป๊าด
แชร์ก่อนก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
กดแชร์แหน่
แชร์
กดแชร์เดี๋ยวหนูแชร์ของอาใช่ไหม
มาของเราหนึ่งจุดสามจุด
จุดสามจุดเดี๋ยวนะคะหนูแชร์
มีคำว่าแชร์
โอเคเข้าใจแล้ว
แชร์เฟซบุ๊ก
Facebook
จ้ะ
จ้าเดี๋ยวได้จ้ากำลังงุมๆเศร้าๆกันอยู่นี่แหละจ้า Facebook นี่ไงก็ Facebook
คลิปข่าวยังมี
ขอโทษ
อ๋อ
คำว่าคลิปข่าว
มั้ง นี่
โอ้จ้า
โพสต์ครับ
ในเฟซ
โพสต์เข้าไปมันติดต่อเลย
อะไรว่ายังไง
เอาแชร์ไปเลยครับเขา
แชร์ไปเลย
อ๋อแชร์เลยโอเค
พิมพ์ชื่อไปแล้ว พิมพ์ชื่อในยูทูบแล้ว
เอาแชร์เลยโอเค
ครับเรียบร้อยครับ
กำลังอันนี้อ๋อ
โอ้
วุ่นวายจักหน่อย
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
เออยูทูบเบอร์แบบ <laughs> ฝึกหัดน่ะรุ่นอนุบาลคือเลย
ขนาดอนุบาลได้หลายได้ท่านนี่ครับสุดยอด
<laughs> มื้อนี้ เราอยู่ที่ เอาเราบ่ได้อยู่ที่หรอก
เข้าไปเรื่อยๆ
เรากำลังเดินทางค่ะ
ครับ
ในเก้าเดียวคนเมืองของเราบักหลาย
เออ เรากำลังเดินทาง จะไป จุดหมายปลายทางก็คือ
ไปยังครับ
วังสะพุงแม่นบ่
อำเภอหนองหินจ้า
น้องยินครับ
อ๋ออำเภอหนองหิน
จังหวัดเลย
เป็นจังหวัดเลย
จังหวัดเลยค่ะเที่ยวเลย
เช้าเลย
เลย
สีปั่น
จักหน่อยนี่ก็สิม่วนกรุ๊บแล้วจ้าทีนี้
ก็ไผ่เนี่ยเนาะครับ
ไปกับไปแล้วเดี๋ยวกดติดตาม
ไป สามหรือสี่คน
สี่คน
สี่คน
ไปสี่คนเออ
ไปสี่
สามคนอยู่
ไปสี่
ตอนนี้มีสามคน
เออตอนนี้สามค่ะ
มือที่สี่ไปเอาทางนะ
เออสามคนไปฮอดพุ่นก็สิ 7-8 คนพุ่นละ
คุณอาคนเมืองของอาบักหลายเลย
ซั่วไปฮอดเมืองเลยก็สิประมาณ
สี่คนคนนั้น
สี่คน
8-9คนเนาะ
เก้าคน
เออตอนนี้สี่คน
สามคนอยู่
<laughs> สามคนอยู่จักหน่อยจั่งสิสี่คน <laughs>
เนี่ย ตรงมันบ่ครับ
แล้วเขาเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้
ตรงบ่ครับ
หัดเว้าไว้
ตรงบ่ครับ
ตรงค่ะตรง
จอปะเนี่ยบ่ทันนะครับ
แม่น หัดเว้าไว้ไปสิไปเมืองเลยค่ะ ไป หายาม หมู่ยามพวกยามอาจารย์หมอลำไปจั่งซั้นล่ะอาจารย์หมอลำเคดาวเหนือแหม เออเลาเป็นชั้นอาจารย์พู้นล่ะเป็นหมอลำดังมาก่อน แล้วตอนนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดธุรกิจ คือเป็นธุรกิจ ปั๊มน้ำมันไปจั่งซั้น
ครับ
แล้วก็ มี หลายอย่างหลายแนวเนาะเลามักเฮ็ด แล้วก็ไอ้เลาสิเฮ็ดช่อง
จ้า
YouTube ลงเพลงลงหมอลำเลาไว้นี่ล่ะแต่ว่า ถามเลามื้อวานเลาก็บ่ได้เฮ็ดเพื่อ ธุรกิจนะเลาเฮ็ดไว้เพื่อให้ลูกให้หลานได้เบิ่งนะ เออก็เลยว่าเออความคิดดีก็เลยว่าพากันไปยามเลา
ฮัลโหลจ้า จ้า
ไปศึกษาหาความรู้ไปเบิ่งกลอนร้องกลอนลำนำเลานำนั่นล่ะ
แบบ 16 นี่อ๋อ
เพราะว่า เพิ่นเป็นอาจารย์กลอนลำเพิ่นก็หลาย
15 7 16ยังค้างงานอยู่เลยล่ะ
หมอลำมยุรีก็รับแต่งานเด้พี่น้องกำลังดังคัก
เนี่ยครับมาอยู่ที่ทางหลังครับ
เออ
กำลังอ๋อแม่นที่ยกเลิกนำกันบัดนี้ 16โอเคตอนนี้ยังว่างอยู่จ้ะ
หมอลำนี่โอ๊ยอันงาน เก่านั่นล่ะงานเก่าบ้างที่เพิ่นรับไว้แล้ว
เก้าแต่ จ้าโอเคโอเคจ้า
โควิดจั่งซี้รำบ่ได้
จ้าจ้าจ้า
ก็เพิ่นก็เลื่อนมาใส่ ก็ได้แก้กันหัวสักหัวขวม
จากว่าใบสัญญากระจัดกระจายอยู่ทางใดจ้ะ
เออ ไดอารีก็ลบแล้วลบอีก <coughs> หมุนอุ้ยปุ้ย <laughs> เออ
อีกไว้จัก3เล่มพอดี
หมุนอุ้ยปุ้ยเทิงลบเทิงเขียนใหม่เขียนใหม่แล้วก็ลบอยู่หั้นจน หัวสักหัวขวมพี่น้องเอ๊ยหมอลำหัวก็สิได้ มีโอกาส สิได้รำนี่ล่ะช่วงนี้เพิ่นก็เปิดมาแล้วแต่ว่ามันเป็นช่วงที่เพิ่นลงไร่ลงนาเนาะเพิ่นบ่ได้เฮ็ด <coughs> จัดงานช่วงนี้มันเป็นหน้าฝน
ส่วนมาก ส่วนมากเป็นงานด่วน
จ้ะส่วนมากสิเป็นงานด่วน งานขึ้นบ้านใหม่งาน <coughs> วันเกิดสู่ขวัญอิหยังไปจั่งซั้นล่ะ เพิ่นจ้างงานใดเราก็ไปเบิด
<laughs> มาแต่จ้างไว้ติจ้ะ
ไป ไปเหมือนครับว่าแต่เอิ้น
ว่า เออว่าแต่เอิ้นว่าแต่จ้างน้อยหลายบ่ว่าว่าแต่ได้ไปหมอลำมันเถาะ
<chuckles> เพราะว่าขาดงานมาหลายปีเนาะจ้ะบ่ได้
<coughs> เออ ขาก็เส้นก็เอ็นก็ตึงไปแล้วเนาะ <laughs> บ่ได้ย้อน3 ปีคิดเบิ่งเอาโลด เออหุ่นก็สิอ้วนสิอวบไปประมาณนั้นล่ะ นอนแล้วก็กินเนาะเพิ่นว่าห้ามออกจากบ้านพะนะ
อยู่บ่ได้
คักเลย
<coughs> บัดนี้ก็ส่งไคแล้วล่ะเพิ่นว่า สิเปิดให้เราบ่ใส่แมสใส่หยังแล้วเนาะ
ครับ เปิดหมดแล้วครับจังหวัดใด
อา เปิดแมสแล้ว
เริ่ม <coughs> เริ่มแบบ
เอาเจ้าอ่านคอมเมนต์ให้แหน่ ไปแล้ว
หมอลำเอาไปไสล่ะ
อืม
หมอลำดูเดี๋ยวๆจ้ะแป๊บหนึ่งไสล่ะ อ๋อบอกครูมาเข้าห้องน้ำมาเบิ่งแม่หอม ผู้ใดแน่นอนจ้ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ฝากช่องไว้ได้นั่นน่ะ
สวัสดีนะคะ
ค่ะไปไสน้อ
ฝากช่องไว้ได้นั่นช่องมัน
เดินทางค่ะ
เออฝากช่องมายุรีนำเด้อ
หมอลำ หมอลำหมอลำจางดีบาทวางไหนเนาะจ้ะ
ฮะ
หนูอ่านผิดหรืออ่านถูกหมอลำจางดีบาท
อ้าว ฮ้วยคือแปลว่าจั่งใดบัดนี้
เสียงจางติจ้าเสียงจางก็สิมายุรีดีละจ้า
บ่แม่นบ่แม่น เราพิมพ์บ่ครบซื่อ
พิมพ์บ่ครบ
เราพิมพ์บ่ครบซื่อ
เอาติสวัสดีค่ะคุณแม่คนสวยวสันสวยมาก
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากช่องด้วยนะครับ
ค่ะฝากติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ
ฝากช่องแหน่เด้อฝากติดตามช่อง
ทั้งสามท่านนะคะ
ช่องหยังก่อนครับ
<coughs>
มายุรีดาวกระจาย
มายุรีดาวกระจาย
เพื่อนเนี่ย แฟนคลับกัน
Channel ติ
หอม
Channel ค่ะ
เออ
หอมฝากแฟนคลับพี่หอมนำนะครับ
แล้วก็
อันฝากให้
พี่เต็มดวง
เข้าไปเบิ่ง
เขาไปกดติดตาม
กดติดตามให้นำแหน่เด้อช่องมายุรีดาวกระจาย
ช่องหลาน้ำแน่
ช่องลา
ไอ้มายุรี
<laughs>
Channel แล้วก็
เต็มสตูดิโอครับ
เต็มสตูดิโอค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ช่องหลาน้ำเด้อช่องหลาน้ำ
เออ เบิ่งนำกันนี่ให้กำลังแรงใจแหน่เด้อ
จ้า
อัน
เต็มสตูดิโอ
แฟนคลับแฟนหมอลำเข้ามาเบิ่งมาชมให้ก็ดีใจเนาะ
นี่ ค่ะ
เออแม่นแท้ก็คอมเมนต์มาแนวนั้นแนวนี้อยากเบิ่งผู้ใดแบบใดจั่งใดคำแนะนำติชมแบบใดก็ ไอ้คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
อันใดบ่ดีอันใดบ่ทันถูกต้องแบบใดก็แนะนำมาแหน่ผู้ที่รู้ซุมนี้กำลัง
ไปแก้ไขตรงนี้ครับ
เออสิค่อยแก้ไขไป
จ้ะ
เออ
สิสร้างผลงานให้พี่น้อง <clears throat> อยากเบิ่งแนวใดอยาก
จ้ะ <clears throat>
ให้พาไปหาหมอลำผู้ใดก็
ไปหาไผก็บอกมาสิพาไป
แนะนำได้ ในช่วงว่างงานเนาะจ้ะเนาะ
ว่างงาน
เราเลี้ยวเดะบัดนี้จันเต็ม
เลี้ยวซ้ายครับผม
อ่า
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายครับ
ไปเลี้ยวตรงนั่นก็ได้ตรง
เบิ่งเด้อจ้ะ สิไปหาผู้ใดบัดนี้
ประตูเขาน่ะเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาประตูหลังประตูมั้งครับ
อ้าว แม่นเพิ่นเฮ็ดอิหยังบึ้มบั้มๆ
เพิ่นเฮ็ดทางบ่นี่จ้ะหรือจั่งใดเข้าได้บ่
ทาง อันนี้
อ๋อคนละ
ได้บ่ครับ
อุ๊ยบ่ได้
บ่ได้ครับเอาไปทางไหนครับ
ไปทางใด
เออเรากลับคืน
มีซอยบ่ครับ
ข้างวัดเลยบัดนี้
เราต้องกลับรถก่อนบ่ครับ
<clears throat> แม่น
ผมบ่เคยมาที่บ้านพ่อใหญ่นี่
บ้าน
บ่เคยมาติ
บ่เลยครับ
อันหยังล่ะ
อันใดอะ อันใด
อะไร
อันใดเนาะ
<laughs> เบิ่งช่องข้อยบ่ค่อยได้สาระดอก
นี่แหละมีแต่ความม่วนจ้าผู้ใดพี่น้อง
เอาคนมักเบิ่งนี่ครับ แฟนคลับเพิ่นมักเบิ่งตัว
เออ
เออ
สนุกสนานตัวครับ
มาเด้อมาเด้อ
ครับ
เข้ามาชมกัน
ตอนนี้กำลังสิเข้าโรงเรียนจ้ะ
สิพาไปไส กำลังหลงหน้าหลงหลังอยู่นี่ เอาหมู่เจ้ากินข้าวเช้าไป
ซ้ายเดี๋ยวเด้อจ้ะ บ่จ้ะ
โอ้เดี๋ยวเราไปกินโนนสัง
อยากกินตำบักหุ่งเนาะ
อืม
ซ้ายว้าวจ้าขวา โอ้กำลังได้บรรยากาศเลยจ้ะอันโน้นสัง
อืมแม่น
สิได้ไปถ่ายวิว อ้ายหน้าเราคือดำแท้
สิถ่ายวิว
เอาไปทางนั้นอยู่บ่
อัน
อุ๊ยบ่แม่นเราไปชุมแพติ
ตรงไปตรง
ไปชุมแพเด้อครับ
หือ
เราไปแสงชุมแพแม่นติอาเบิ่งเลยแหม
ไปชุมแพเด้อครับไปเรื่อย ไป
โอ้เออๆ
ครับ
อันนั้นหนองบัวลำภู
เออๆแม่นๆ
เขาไปทางชุมแพครับ
เอาอ้ายเจ้าคือบ่หลีกออกจากบักจก <laughs> เอ้ามันไปได้บ่
มันสิถือบักจก
บ่เป็นหยัง
โอ้
เพิ่นเดะ
เราจั่งค่อยเลี้ยวออกไป
นางว่าเป็นมันตาบ่ดี
บ่ มันเลี้ยวได้อยู่
คือมากวนอยู่นี่เด้อ
กลับกล้องตรงนี้ติ
แม่นครับ
เออ
ผมบ่เห็นมัน
ข้างล่างจ้ะเลาะนิ้วมือนี่อ่ะอันนั้นมันสิกดผิดโอ้โฮ
นี่ติ โอ้
อืม
เออ เบิ่ง <laughs>
โอ้ยม่วนเลย
เบิ่งว่าหมู่ข้อยเก่งขนาดใดเอ้า
สามคนก็ม่วนส่ำนี้ล่ะ
กำลังโซกัน
เออ
พี่น้องเอ้ย
ว่าติ
สามคนนี่
นั่นกลับกล้องทางนั้น
ม่วนส่ำนี้ล่ะซ้ายตรงไหนครับ
อีกเบิ่งทางนั้น
อืม
จ้ะ
ซ้ายข้างวัดนั่นบ่ครับ
ค่ะเบิ่งเด้อจ้ะว่าสิไปเรือนผู้ใดบัดทีนี้
ข้างวัด กำลังเดินทางจ้า
กำลัง <clears throat> กำลังหาอั่น
<clears throat>
บ่พูดแม่นบ่ครับ
หาหม้องเข้า
นี่ก็ได้นี่ก็ได้
ได้เนาะ
กำลังหาหม้องเข้า
ไกลบ่ครับอันนี้
น้าไปรับบ้านให้น้าเนาะ
จักเลาอยู่ไส เลาสิบ่อยู่นาพู้นติอยู่ไหน
หึ
อยู่โทรหาเลาน่ะ
หือ
โทรหาเบิ่งแหน่
ใส่อยู่นานแล้วบ่
อยู่นาอยู่บ้าน โทรหาผู้ใดน้อถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
ใส่ว่าไผเด้บัดนี้
เราสิโทรหาไผ
หาผู้ใด ถ้าเบิ่งถ้าฟังเสียงเปิดลำโพงก่อนเปิดลำโพงเปิดลำโพง
นี่เลี้ยวนี่
ขวาซ้าย
ซ้ายจ้ะ
ครับ
จ้าอยู่ไสอ้าย หือ
อยู่นาหรืออยู่ไส
อยู่นาอยู่บ้าน
เสียงผู้ใดเนาะ
อ๋อเออไปนี่ไปนี่
เสียง จ้าอยู่เรือนเนาะพอดีกำลังนำอาหอมกำลังนำทางอยู่
รักคุณแม่ ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า
ว่าสิเข้าทางนั้นล่ะมันหั้งอั่น
ตรงไปเล่นบ่ครับ
เรือนจ้า
เห็นบ่ครับ
แต่ว่าเคยมารับเลาอยู่เดะ
ตรงไปตรงไป
อั่นช่วงที่แต่โดนโดนเนาะ เป็นเรือนอยู่นอกนอกบ้านบ่อา
แม่น
ตรงไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ตรงไปเรื่อยๆไปตกไสล่ะเรา
คือวางซั่น
<laughs> สิออกนอกบ้านแล้วบัดนี้
อืม มันคันมันเลี้ยวหม้องเขาเจ้าเฮ็ดทางนั่น
จำง่ายแม่นบ่จ๊ะ
อันนี้มันซอยที่เฮาคาบ่แม่นติ
แม่น แม่น
อาจสิแม่น
ครับเราก็สิเลี้ยวขวาบ่ครับ
ๆอืมสิแม่นล่ะเออ
เดาเอานะ
ขนาดมาดู๋เดะนี่
แม่นบ่ครับ
อืม บ่แม่นสิได้เลี้ยวขวาติ โอ้เลี้ยวขวาอีกเพราะว่ามันคา
ครับผม
โรงเรียนนั่นนั่นโรงเรียนนั่นบ่
แม่นมันซอยนี้มันเป็นติที่เราคากัน
อืม อืมแม่น
ขวามีเนาะครับเนาะ
กำลังออกเดินทางตามหา
เดี๋ยวๆแม่นๆเออ
บ่ครับ ขวามีนี่เนาะ
จ้ะ
หมอลำแล้วก็ตามหาหมอแคนดังผู้ใดอีกเนาะ หัวหน้าเอ้ย ฮัลโหลจ้า ฮัลโหลค่ะ ได้ยินอยู่จ้า
อ้าว
ผมเห็นบ่ครับ
หนูกำลังมาขอนแก่นจ้ะมาบ้านอาหอมจ้ะ
ไสล่ะ
ใช่ครับ
มาธุระจ้า
นี่ๆเรือนเลานั่นหม้อกอกอยู่นี่
อ๋อ ครับ
บ่จ้ามากับเพื่อนอั่นกับอ้ายเลา
ไปไสน้อจ้าเดินทางปลอดภัย โอ้แม่ถนอมจ้าขอบคุณค่ะสิพากันไปเมืองเลยจ้า
ว่าแม่ถนอม เลย
วันที่9 ใดจ้ะ
ไปเมืองเลยไปเที่ยวเมือง เลยจ้ะโอ้
อ๋อ9มิถุนาเหรอจ๊ะ อาๆๆว่างว่างอยู่
ผู้ใดเนาะเฮียนผู้ใดเนาะครับ
ว่างอยู่ค่ะพ่อ จ้าว่างอยู่จ้า
ลองไปเบิ่งดูครับเฮียนผู้ใด
อยู่บ่น้ออีพ่อค่อยกวน
เนี่ยผู้ใดไปเบิ่งกันนะพี่น้องผู้ใด
ค่ะบ่ทันได้ไปจ้า อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวเอาสิเดี๋ยวให้หนูไป
เอ้า หลงเฮียน โอ้ มามา มาดูกันโอ้บัดใจแท้มาหาหมอแคนสวน <laughs> โอ้สวัสดีค่ะพุ่น แขนพระ เออ
ออกไปหน้าหมแก้ว
ติ แล้วไปเบิ่งงัวติ
เออมันว่า
อืม
ไป บน
ไปไสน้อครับ สมชายสิไปเมืองเลยหาอาจารย์ อันหมอลำแคนดาวเหนือแม่อันสมชาย
นั่นแหละ
แม่หวัดดีค่ะ
ปวดเหี่ยว
ดีค่ะ
เรียกจังเกีย
ฮะ
แม่สวัสดีค่ะอ้ายสวัสดีจ้า
สิไปเมืองเลยแม่
โอ้เครื่องหลบรอแต่ว่า
นี่ห้องนี่ห้อง
ไปเมืองเลย
หนูขอของน้ำในใจแม่สวัสดีค่ะ
พันห้องคุณมันอันน้ำออกบ่
พี่น้ำแม่บ่อยู่ติ
ฮะ
อันห้อง
สวมอีหยังคือสิน้ำออกบ่
น้ำออกบ่นะ
บ่ขุดสร้างน้ำกินโลด
อัน
<laughs>
จะว่าจะให้ผู้ขุดมันมามุดเฮ็ดให้ไหมอยู่หั่นดอก
เออโอ
มันสิมุดใส่บ่ซั่นเด้
้ มันโอ้ยมันต้องได้เทแล้วคันมันอันนั่น เมืองบ้านเราอยู่ติดกับไอ้
สามมื้อเนาะ สามมื้อจะก็เต็มไหมเนาะ
กับนาแหมอยู่แดนกับนาบรรยากาศดีดีบ้านเราอยู่นาเพิ่นแฮ่งคักออกไปจากนี่ประมาณ3 กิโลแม่นบ่
แม่น
อืม ก็เลยมาแวะนี่ซะก่อน มารับหมอแคนคนดัง
มาอยู่นี่ล่ะประจำ
แกเรียนไปสวนอยู่
เรือนพ่อใหญ่สวน
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านเนี่ยตอบน้ำผม เออ อันนี้ดาราใหญ่
อืม
มือดนตรี ตำมาหุ้งไปแซ่บแซ่บเพิ่นบอก บักกันบ่ย่ำนะ แต่กำหมูมัน
โอ้ยเนาะ
สวนคำเขาไง
กินอะไรว่าหันก็ได้
เอาอยู่ กินคำใหญ่กว่าเราบ่เป็นแต่อย่างไง
ไส ป๊า
ญาติเด้อ
ด
ต้องจะรั่วบักแข้ง
อิหยังนั่น
รั่วบักแข้ง
จะบอกว่าตำบักหุ่งเด้อป๊าด
ตำฮง
เขาแย่ง
<laughs> มีแต่บักพริกแหม
ไม่ยังกินข้าวติ
มาเบิ่งตำบักหุ่งพะนะ
อ้าว
ตอนมาหัน
มาเบิ่งตำบักหุ่งบ้านเฮาเอิ้นตำบักหุ่งบ่นี่ตำ
ใส่ก่อนแม่
อืม
แจ่วเด้นี่
โอ้ยบ่เห็นโดนตะบัดบ่ได้อายไป
ตำฮงกับแซ่บ
อื
เป่า
อัน
ม
แค้นก็เลยบ่ได้มาจักเทื่อ
นี้หัว
โอ้อ้อมฮวก
ไปอยู่แตะบ้านเดี๋ยวแม่บ่ค่อยได้มานี่
เอ้าคือเป็นแต่แซ่บแท้
หัวน้อย
อันบ่แม่นนั่นว่างกับอาหอมนัดให้บ่ได้มาได้นี่เป็นคิวยาวว่าซั่นว่า
ป๊าด
ก็เลยว่าเดี๋ยวให้แล้วจากกัน
ชิมอ่อมฮวกก่อน
นอนก่อนจังสิได้มาเล่นจังสิได้เว้ากันประเด็นแล้วล่ะ
เอาหัวหัวน้อย
อืม
อีนางเราออกไปมาติจ้า
ออกไปเอาหัวเขาผม
แข็งแรงอยู่คือเก่าเนาะผู้เฒ่าเนาะ
ยังมันเรื่องตา
เขาก็กินก็กินอันเดียว
ตาก็เห็น
กินตำหุ้งกันแล้วเลย
อืม
อืม
มันเป็นต่อ
อืม อืมเอา คือว่า
ปาดคำเก่าตีนั่นกินเพื่อได้ทางนี้
เออ
มกหัวก็มีแต่
เบิ่ง
เห็นอยู่
มีหอนมกหัว
หัวหัวกับหนึ่งมันเลย
นั่น
เอ้ยอ้ายเอ้ยมาสิแค้นล่ะ
บ่ได้ไปลำจ้าสิไปยามพี่น้องอื้อข้อยก็ค้าคำเขาคือกัน
อืม เว้ย
ไปยังสวนกินแต่อย่าง
ทางนี้ก็หิวข้าวแล้วว่าติ
อืม เดี๋ยวเรากินข้อยก็อยาก
หน้ามกหัวกันก็ถ้าได้ไข่อย่างนี้
อ๋อเนี่ย
เอาอัน
แกอยู่บ่คะเอาพี่เด้แม่นหยังซั่นจ้า
กินรสนะ
หมกฮวก
หัวบ่แม่นติแม่
อืม
เจ็บท้อง บ่แม่นหนูสิเป็นโรคกระเพาะซะบ่
ซิแหม
กินแล้วจังไปเสียง
เป็นแล้ว บ่เป็นหยังจ้า
ปั้นปั้น
เป็นยังไงตัวเรา
ข้าวมันสิ
โอ้ย
ปั้นผู้ละปั้น
ปานผู้ละคำ
บ้าน
กลับมาบ่นำ
มาค่ะมา
น่าสิกลับมาอยู่จ้ะค่ำก็สิมาอยู่ดอกแต่ว่าบ่ได้เตรียมหยังไป หมกฮวกปะนะพี่น้อง
อืมหมกฮวก
เดี๋ยวกินน้ำ
ไปสี่คนจ้ะเติ้
น้อยก็ไปน้ำ
ในสวนกินได้
งหัว
ของแซ่บของแซ่บของคนอีสาน
อย่างนั้น
เอาไปของไหน
เอากินเปล่าๆมันแซ่บเด้
สวนของเจ้าเตียง มันสิแค่นี้แล้ว
แว่นตาเจ้านั่นน่ะ
เออ ถ้ากินเอาแม่หำ
นี่ ไอเต็มกับยิ้วเอาอันสองก็มันต้องบลบือ
ปั้นปั้นปั้น
หำปั้นปั้น
บ้านนั่นกินออก
ถ้ากินเปล่าๆยืนกินแล้วสิมันแซ่บ
นั่นบ่
ถ้านั่งกินอีหลีมันบ่แซ่บ
แซ่บๆจ้าพะนะจ้า
นี่มันหมกปลาซิวจ้ะ
หมกปลาซิวปลาซิวมัน
แม่นอมแซ่บอันหมกฮวกหมกปลาซิว
เป็นก็สิว่าไอ้บลบือ ตายเขา
ตายเขา
ไอ้บลบือว่าบ้าน7 โมงกว่า
อืม
หมอลำมายุรี่หิวเข่าว
แล้วว่า
เออ บ่เพิ่นเห็นเพิ่นเห็น
เห็นเต่าสวนกินว่าเป็นตาแซ่บ
เราหน่อยกินได้
เสี่ยวเจ้าฝากความมาหา
แม่มาตาเต็ม เห็นไงสวนกินมันสุดเด็ดนี่หมูกว่า
เดี๋ยว จะไปสอนพี่แม่ไปสอน
ต้องไปสอนสิ
บัว
เฮ็ดจังไหนเอามันยังสิ
เอา
เออบอก
คนสอนมาขาย
เพิ่นสอนมาบ้านนี้ท่านเจ้าของไปใส่ปลาติ้วนี่อยากรุ่นเจียเพราะว่าจิตใจเมื่อวานปลาติ้ว
อืม
เดี๋ยว
มีแตรุ่น
เราจะต้องรู้สึกว่าเจ็บ
ติ้วอ้าว
น้ำไหลบ่
ของมัน
เอาใจอยู่แต่ข้าวเดียวท่านแล้วได้
เปิดทีวียัง
แม่ว่าแล้วมันเจ็บเนี่ย
พอแล้วครับท้องต้องครับ
เอาห้องทองมาซื้อเพราะว่า
นี่ห้องกล้อง
เต่าเรียน
โทรไปหาเราแล้วว่าไง
เจ้
เราเออถ่ายอยู่พี่ละ
เขาเรียนมันยังไม่ได้เขาบอกว่า
กินข้าวเที่ยงพี่พอดีแล้วเนาะว่าซั่นไว้มาได้ไปละ
เตียงบ่ล่ะ เตียงบ่ล่ะ แม่ขอบคุณได้หลายเจ้าเปล่ากินเปล่าไปก้อนยันมัน
บ่ฮอดครับ
เอิ้นหมกฮวก
เอา
ของแซ่บ
ของแซ่บของแซ่บ
กินหลายๆ
แม่เดี๋ยวกลับมาเลย
คือสิ
ไปแล้ว
มีแรงเยอะ
ป้ากระเป๋าอย่างนี่
กระเป๋า
ๆกะตาหมาก
กระเป๋าเกียงแป้งนาดีไอ้
อัน เออ
เจ้ากินหอดเซี่ยวว่าเซี่ยวบ่ได้มา
อืม
ไม่เงี้ยด่วนนะ
โอ้ยเป็นหยังคือว่าไปหาบอก
เออ
ขับจังไหน
เพิ่นยากเพิ่น
อยากว่า
อยากจังอย่างนี่ก็เลยบ่กล้าไปเดี๋ยว
ยาก <coughs>
มือก็ความอย่ามากินตำหมกฮุ่งหลุดต้น
ป้าบัดนี้เฮาเดินทางต่อ
ไป
ทางต่อจ้ะ
เออ
ไปตำอยุปุ่นน้องหินปุ่น
จ้ะจ้ะจ้ะ
ที่ตำธุรกิจแซ่บๆพี่
เฮ้ยแต่ตาเบิ่งฝีมือหมอแค้นสวนจะตำหมกหุ่งแซ่บ
เออ เออตำบักหุ่งแซ่บ
รับรองว่าความมวนเกิดขึ้นทันที
ๆเออ ไปลำไสน้อน้องหอม บ่ได้ไปลำจ้า สิไปธุระเรื่อง
เขาก็ต้องกิน เหม็นขี้ไก่ว่ะ
หือ ของเราคือบ่มีหม้องเหยียบ
นี่เหม็นเหม็นต้ม
เหม็นขี้ตมมั้ง
บ่นึกว่าหนูเหม็นขี้ไก่ คือบ่มีหมอง
ฮะ เออเอา เออ
เอาแก้น หนูก็มานำอยู่ได้ประมาณมันอ่อน
เอาเบิ่งป้ายต่อไปสิไปฮอดหม้องใดไปไสจั่งใดบัดนี้เนาะ
สัมภาระไอ้สวนจ้ะ เมื่อแม่เราสิไปนอนพุ่นติอะ
อืม
ตั้งกระเป๋า
ไปนอนก็นอนตั่ว
ตั้งกระเป๋า
คันนอนก็สิไปอีกป้ายหนึ่ง
ไปส่งแล้วแม่บัดนี้ โอ้ยแล้วแต่งของสิไปนอน
นั่นอันนั้นนั่นได้แค่นั้นอายุแม่
แค่
ไส
แม่นจ้ะ
นี้ก็ได้
เอาแต่แค่อายุก็ได้เลย
มันมีมัน
แคนน้อยเดะล่ะ
อาสิลำได้ดื้อ
แม่นบ่
อืม
จ้าเอาไปตลอดแต่ว่าระวังมันสิตก
มัดไว้ที่กล้องไว้เอาเดี๋ยว
เพราะว่าของหนูมันแค่แค้น10 11ของอา
เจ้าไอ้เดี๋ยวผมขึ้นทางหลัง
อืม
มันขึ้นแบบใดรถอย่างเหรอ
เสียมันอันนี้เปิดอันนี้ว่า
ไอ้ก็บอกไว้ทั้งหลัง
บ่มันฉีด
มันฮ้อนสั่นแล้ว
มันฮ้อน
แต่ว่าอยู่ในกล่องของหนูเป็นอย่างบ่
มันจะนั่งยากกว่า
มันไม่จะห่วงอ่ะ
บ่ สอง
เอาพวกมันให้ขึ้นไป
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว แค่จะเดี๋ยวมาย่างก็
โอ้ยแค่
โอ้ย
รถคัก
ยังไง
จะนั่งยังไง
เออเหนียว
ถามว่า
ไปเดี๋ยวจะเป้าเย่
มันบ่ได้
โอ้ยแค่นึงเนี่ยมันเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องของเมเกนหมดจ้ะน่ะเอาไปหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมจะกลับบ่ได้สิ
อ้า
เดี๋ยว
ไม่สวน
เอามาพี่
โอ้ยจังไงก็เก็บตัวเก่าตัว
เอาไปใส่ดอกเอา
แว่นตาไอ้สวนแม่
บ่แม่นบ่แม่น
เอาไปเอาไป เตรียมเอาไป
บัดนี้เอาไปล้างหลังเนี่ยบัดนี้
เตรียมเอาไป
เอาเอา
ม่อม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 คนละครับดอก
เอาไปถังเลยล่ะเอาไปได้เลย
แต่มาเอาไปเสียนี่จัน คุณลืมเอามันเกี่ยวลง
เออ
โอ๊ย
เฮ้ยจะหวังก็จะ
หนูลืมเอามันเกี่ยวลงให้อาแหม่
เออ
บัดใดเดี๋ยวเดี๋ยวบัดเอามากันเอาถุง
จ้าบ่เป็นหยัง
ปาด ห่อนให้
มาบัดนี้เอา
แอร์มันคือบ่เย็น
เอามันก็บ่ทันอยู่
พ่อใหญ่สวนมาเลยแอบบ่เห็น
โทษด้วยจ้ะ หนูมีความรู้สึกว่า
ฮ้อนออกนี่เอาหั่นบ่
เออ
ได้
ไปนี่ละ
เฮาสิไปศรีบุญเรืองแม่นบ่
ไปเสียนชุมแพเมืองเลยบ่จ้ะ
ชุมแพไหม
ไปซุ้มแพ้คนไง
แม่น
ครับชุมแพ
อืม
ออกบ้านฟางได้กันเลยตัวจ้ะ
มาบัดนี้
ออกอัน
ครบทีมแล้วบัดนี้
ออกขวาตัวหน้าไปนะครับผม
เขาเซ็นบ้านฟางน้องนาเลย
อย่าลัด
ฝากเพจนะแม่เด้อ ลืมฝากเพจหมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่น
อัน
อ๋อมีผี
ไปสวนเจ้ามีช่องบ่มีสวน
จ้า
ไอจะมีสอง
นี่
ช่องหยังก่อน
เอาฝากช่องหมอแคน
ฝากช่องนะ
สวน
สวน
สวนเอวซิง
เอลซิ่งจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
สวนเอวซิง
เป็นกำลังใจให้กลุ่มศิลปิน
เดี๋ยวนี้กำลังพากันทำช่อง ค่ะทุกๆท่านเพราะว่า
กำลังเฮ็ดช่อง
ซุ่มแฟนขับมาอยากเห็นหมอเช่นสวนใจพาหลายๆก็เลยใส่
เห็นไปนี่เห็นไปนี่
เอาติ เอาใส่โอ
ตั้งแต่ว่า
อันเดี๋ยว
้
จะหยิบใส่อีกวะ
ไอ้เดี๋ยว
โอ้ตั้ง
ปา
ขวานี่บ่
100 กว่า
ด
เออ
อ่านได้อยู่
อะไรอ่ะ
แม่นบ่เดี๋ยวขวานี่บ่
จากขวา
เดี๋ยวขวัญนี่แหละ
บ่เห็นหน้ากะจำเสียงได้อยู่จ้ามายุริอ๋อ ขอบคุณหลายๆค่ะ
อืม จ้า
มายุริดาวกระจาย
เมื่อนี้มิตรดังๆจังๆ
ตั้งดังตั้งจังเตี๋ย
ดังแล้วกันเครื่องดี
เออ
ป้าดแม่นหยัง
ไอ้ตัวแฟน
โอ
อยากเห็น
้แฟนคลับอยากเห็นกำลังใส่พระ
เอ
เพิ่นสิ้บ่นิ่งกันติ
ย
แต่บ่นิ่งดอกเพิ่นอยู่องค์ไปองค์มัน
ยามมีฉุกเฉินมา <laughs> ไปแม่ท่านเพิ่นสิบ่ว่าติ ท่านล่ะไปก่อนสิ
ลงไปร้านไหนซื้อหยังสิให้ทุนในควักน้ำพุ่น
อืม
มาซองเบิ่งแน่พุ่น
โอ้มันข้อโยดโพด
<laughs> ย่างไปสิบ่คอกองติว่าติ
เออ
เอ๊ะแต่มาแซงที่ว่าแม่นเต่าสวน
โอ้
อันนี้
ติ
วันนี้เขาอันขวาหรือซ้ายครับ
เอาขวา ว่าออกบ้านลาดนะเพียงใส่
บ้านทม
มาทม
อืม โอ้ติดตามตอนต่อไป
ไปป้ายใดว่าติ
<laughs> สิไปป้ายใดบัดนี้ซุม
ขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อ
อั่น จ้าขอบพระคุณนะคะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมมา
มานะ ค่ะ กำลังเดินทางต่อรับรองว่ามื้อนี้นี่
ให้กำลังแรงใจ
<clears throat> 3-4 คนนี่ม่วนกรุ๊บ
ควบเมฆเลย
กรุ๊บไปตั้งแต่ว่า
ให้ว่า มีเฮ
เออ
มีอีกให้พี่น้องติดตามแม่นบ่จ้า
<laughs>
อันนั้น
เดินทางปลอดภัยจ้าทุกคน
เดี๋ยว
ค่ะขอบคุณค่
อัน
ขอบคุณแม่ถนอม
ะ
เฮาการนั่นนะเป็นหยัง
อันหยัง
ไปจ้า
อัน หยุดถามแฟนครับอัน ซุ่มหยังเขาเอิ้นอันหนัง
นะ
หนังเฮานั่นน่ะ อยู่เนี่ย
ใส่ล่ะ
เจ้าซ้อนเฮาก็หยังเนี่ย
อีเอาถาม
ก่อนไปกินก๋วยเตี๋ยวจังได๋ก็ไม่ได้กินดีจักเตี่ย
มีแต่ถามหาติ
มีแต่มาถ่ายรูป
<laughs> นี่บ่ร้าน
อืมคนดังเนาะ
นี่ร้านนี่ก๋วยเตี๋ยว
เอาไปตะนี่ไปเล่นบ่แฟนคลับ
อืม
เอานี่เนี่ย
หมอแคนสวนแม่นบ่นี่เนี่ย
อืม
เนี่ยร้านนี้ละเนี่ยร้านเนี่ยเฮาจิเขาลงไปก่อน
ไปทักทาย เออเอา
เดี๋ยว
เอาเพิ่น
บ่ได้ไปไสบ่
เปิดบ่ล่ะหั่น
นี่เด้แม่นบ่
นี่ดิ
ติ
เดี๋ยวเฮาจิลงไปแต่เอง
นี่ร้านนี่ ไปทักทายเพิ่นบ่ซื้อเพิ่นสิให้เพิ่นสิวางได้ล่ะ <laughs>
นี่ละร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ละร้านแชมป์นี่ละ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ติ
เดี๋ยว
อ๋อ
นี่ละครับ
ฮอดง่ายบ่น้อเมืองเลยข้อย
ไม่ได้เดี๋ยวก่อน
แฟนคลับเพิ่นหลายเออบ่
อืม
เอาลงไป
อา
มาลำหอมจันทร์พามาลำหอมจันทร์มาอยู่นี่
โอ๊ย
มากินก๋วยเตี๋ยวมาเบิ่งร้านก๋วยเตี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป๊าดคนขายก็สวยตัวนี้
โอ้ยแม่คนขายสวยบ่นี่หมอลำหอมจันทร์ครับ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะ
มานะแม่หนูเป็นแฟน
ติ
นั่น
อ๋อขอบคุณมากค่ะ ค่ะเป็นได้ขายดีบ่ ป๊าดตาแซ่บน้ำข้นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อแม่นบ่จ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นแชมป์
หอมจันทร์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ธีรวัฒน์บ่มาจ้ะ
เทศบาลบ่ได้มาน้ำบ่เอามาน้ำรถไปไสบูบ่ได้เห็นบ่
เดี๋ยวสิแวะมากินก๋วยเตี๋ยวใหม่ดอก
มาทำมาอยู่นี่
อืม
กับหอมกับหลาสวน
อืม <laughs> ป้าเฮาบัดนี้จ้ะจ้าเดี๋ยวสิมา
อันนั้นที่ไปน้องหินก็ไม่กี่คำ
อุดหนุนใหม่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม อาเป็นจังไดเนาะสามผมสั้น
ไปน้องอี เอ้า ไปหอดง่ายบ่บุ
โอ๊ย
มาได้
ไปไกลเด้อไปไกลเด้อ เอา
เอาสวนสวยให้ฟังแน่มาสั่นป้าดบักหลา
มา
ครับผมเด้อ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ผู้เพิ่นถาม
อ่ะ
ผู้เพิ่นถามว่างั้นเพิ่นถามว่าหมอลำจ้างกี่บาท บัดทีนี้เพิ่นเลยพิมพ์ผิดหมอลำจ้างดีบาท
โอ้
อ๋อ
โอ้
ครบคนที่บ่ครบ
หนูขอโทษด้วยจ้ะหนูอ่านผิดเห็นค่ะ
หมอลำจางกี่บาท
จ้าหมอลำจ้างกี่บาท
ความ ความหมายเลยเปลี่ยนมันตก
แม่นความหมายเลยเพี้ยนค่ะคือจังอั่นเขียนจดหมายไปหากันนี่ล่ะ
โอ้
สำเนียงแบบเว้าหวานๆแต่ผู้อ่านกำลังสน
เอาคลังคนว่าคิดจังสีกัน อันดิดแม่เนาะ
เออ
คิดฮอดซุคนค่ะเดินทางปลอดภัยขอบคุณพี่น้อง
คิดดิดทุกคนเอา
อันเพิ่นให้เจ้าสอนสอย
รุ่มไหนล่ะ
เออเพิ่นว่าสอยสู่ฟังแหน่
สอยสู่ฟังแหน่
โอ้ยมาจีบฟังไว้ฟังว่าแต่อีแม่
อัน
อยากเป็นแดนเซอร์วงแม่ได้พะนะคุณแม่หอมจันทร์
สอยสอย สอย
<laughs>
อิหยังก็สวน
เลี้ยงสวยนี่มันก็หลายสวยอยู่ละ เอา
เรื่องสอยหลายสอย
จังมาค่อยฟังจังมาค่อยฟังคืนก่อน
โอ้
อ๋อเดี๋ยวนี้บ่ทัน
แต่งก่อน
คิดจากนี้ไปฮอดเมืองเลยบ่
ได้เตรียมตัว
บ่ได้เตรียมตัว
แต่งก่อน แต่งก่อนพอดี
อืมอย่าบอกว่าให้จอดทักทายคนอีกเด้อบ่ฮอดง่าย
บ่ได้เตรียมเสียผ้าไปนอนคืออ้ายเด่นอ้ายสิไปนอนพุ่นตินี่
เออ
เออ
บ่แล้ว
บ่
กระเป๋า
หา
นอนนอนนอน
ไปไง เอาไปเอาไว้ให้นอน
นอนเบิดนี่ล่ะ
อันนอนก็นอนเหมือนตัว
เออ
มื้อเฮาจังมาเนาะ
หาซื้อใหม่ก็ได้ตัวเสื้อผ้าบ่อึดบ่อยาก
แม่นอยู่แม่นอยู่ เมืองเลยเมืองเลยไปเที่ยวกัน
ไปแล้วมันคุ้มค่า
แม่มันเนี่ย
สิบ่ได้ไปฮอดอันบ้านพี่ลับเตยบ่ติซะ
อัน
เอา
ไกลกันบ่นี่
อยากว่าสิชวนไปหา
10 กว่าโล
ไกลกันบ่ล่ะ
อัน
10กว่าโล
คุณอรวรรณ
อ๋อบอกอยู่ไส
เพิ่นอยู่
อยู่บ้านเฮา
หนองบัว
โอ้โอ้เอาบ่ดีกัน
อืม
มาแล้วก็ไปโลดอันเพิ่นละกลับกันกลับบ่ไหวก็
จ้ะ
เอ้า
เปลี่ยนกันเอา
เฮาไปน้องหินแล้วบัดออกมาก็ออกมาหายายเตย
อืม
ยายเตยอ่อนละวัน
พี่เตยอยู่อำเภอหยัง หนูบ่ได้ไปค่ะ
อืม
ผาขาว
อืม
ออกมาเตยใจอ่อนละวันตา
ตาอยู่นะ ปาดลองเลยตอนนี้เฮาอ่ะ
อืม
และตาลบ้านเฮา
โอ้ยอาทิตย์หนึ่งสิได้เฮียน
ผู้อยู่บ้านบ่ต้องคิดต่อจ้าว่าซั่น
คิดฮอดหลานตอนแล้ว
พ่อใหญ่เต็มพ่อใหญ่เต็มก็บ่ต้องคิดต่อเรื่องงัวน่ะ
เออ
มีหอมก็คิดฮอดหลานตอนแล้ว
เออ
ม่วนแต่ขึ้นรถนี่ล่ะจ้าพี่น้องคิดฮอดพี่ดวนอยู่เดี๋ยวโทรหามันก่อนนะ
เออไว้ซุ่มมาได้มาเสียใจ
บ่ได้มาเสียใจเด้อ
ช่วงนี้ว่างงาน งานก็มีอยู่ห่างๆมันบ่แม่นหน้างานก็เลยพากันมาหา
วันที่8กลางเว้นมันมา
เที่ยวยามพี่น้องแม่นแม่น
มีงาน
รับเสิร์ฟ
อำเภอพิมาย
อ๋อ กำลังเปิดได้ซุหม้องเนาะ
งาน
เริ่มแล้วละน้อยแล้ว
มุทิตาจิตหลวงตาหลวงพ่อเพิ่น เพิ่นว่าให้ข้อยอวยพรให้แหน่พะนะ <laughs> อวยพรพระว่าจั่งใด
อวยพรให้พระติจ้ะ
เออ
เอ้า นำพอมีเดดีอยู่เด้อา
อืมติ
แม่น
อืม
มันสิมีก่อนหนึ่งที่เพิ่นแต่งให้แม่งบ
อืม
ให้เจ้าบวชสืบสร้างคองเพศ เป็นพระสงฆ์ได้ดำรงพระวินัยอิหยังซี้แหม
อ๋อ
แล้วก็ให้ได้พบพระอรหันต์ดีดีค่ะ
โอ้โอ้บ่ได้โทรไปหาเลา
แม่นค่ะดีเพราะว่าแม่งบเลาอวยพร
อืม
เลาอวยพรอั่นพระ
เลาไปงานแบบนี้ดู๋เนาะ
แม่นเลาเข้ากับพระกับเจ้าได้
โอ
อื้ ม
เออ
แล้วพอมีฤทธิ์เพิ่นก็อยู่ในสายดีเหมือนกัน
อืม
ลองคุยกับเลาเบิ่ง
เอาบัดนี้จุดหมายปลายทางหนองหินค่ะ
น้องหินน้อง
ค่ะ
เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยว
หิน
ค่ะ
สิ
เดี๋ยวมาพ้อกัน
ฮอดพู้นแล้วสิถ่ายอีกให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ว่าความม่วนความเฮความฮามันสิเป็น
น้ำมันเฮา เพียบบ่น้ำมันเฮาเพียบ
แบบใด
น้ำมันเต็มถังจ้า
เนี่ย
ว้ายน้ำมันเต็มถัง
อันน้ำมันบ่เต็ม
เอา
น้ำมันเต็ม
ถังอัน
เอาปิดได้เลยบัดนี้
จ้าเจอกันใหม่
น้ำถ้ามันบ่เต็มถังอันนั้นเฮียนมาลำประดิษฐ์